แล้ววันนี้เราก็เป็นวันครอบครัวนะคะ แล้วเราก็หายจากโควิดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มา ทานสุกี้ MK กับคุณแม่นะคะ คุณลุงคุณน้านะคะ แล้วก็นฤมลนะคะกำลังรออาหารนะคะ วันนี้มาเป็นครอบครัวอาหารมาแล้วค่ะ
โอ้โห โต๊ะเขามาอัตโนมัติ
หนึ่งอย่าง
ไอ้ตอนสั่งสองก้อนเนาะ อันนี้สองก้อนป่ะ
ก้อนเดียวครับลูกค้าสั่ง
กดอีกก้อน
ลูกค้ากดเล็กเล็กก้อนเดียวครับ
อ๋ออ๋อ
กลาง กลาง
โอเคโอเคไม่เป็นไรนั่นแหละก้อนเดียวก็ก้อนเดียว
ได้
แต่กดตรงกลางนะ กดตรงกลาง
มันเป็นเล็ก
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ครับกดสั่งใหม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหมดแล้วค่อยสั่งใหม่
เอานี่จัดการเลยนะ ไม่มีหน้าที่กินนะเนี่ย
มีหน้าที่กิน
มันต้องให้ลุงอยู่ข้างในเนาะ
วางไว้ก่อนตาวางไว้นั้นเดี๋ยวเขาเอาของลงก่อน
ใช่แล้วไข่นี่ส่วนมากมันจะต้องเตาะกับหมูหมูสั่งไปมั่งไหม
หมูไม่ได้สั่งเพิ่ม
อ้าวแล้วสั่งไข่เนี่ยมันต้องหมักกับหมู
ใส่เป็นลูกด้วยเลย
อ้าวก็อ้อมมันให้สั่งอ่ะก็สั่งตามที่คนสั่งนั่นมัน
หมูสไลด์สั่งไปไหม ไข่อะส่วนมากเขาเตาะหมักกับหมูไง แล้วมันจะอร่อย กุ้งค่อยทีหลัง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะรับประทานกันนะคะ
ท้องเสีย
แล้วเราก็กำลังจะทานกัน
ไอ้นี่ผักไม่มีเลยนะ
ยังไม่ยอมเหนื่อยครับ
แล้วนะคะ
เดี๋ยวโควิดไม่ตาย
คุณลองเช็คสเปคไปก่อนเดี๋ยวคืนนี้พี่ส่งอีกรอบนึงละกันแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเขาไม่เสนอก็จบเลย
ต่อรู้แล้วผักมีข้าว
ถ้าเขาเสนอมาเราก็ให้สิทธิ์เขา demo ถ้าเขาไม่เสนอก็ไม่ต้องมา demo เพราะว่ายังไงเดี๋ยวพี่ให้เขาส่งราคามาก่อนที่เรานัดเล่น demo หนึ่ง
อันนี้บัวลอยสนาม
ของตาอีกอันหนึ่งของตาจะเป็นอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นของนฤมลนะคะ
ของตาจะเป็นอันนี้นี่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 
อันนี้ก็จะเป็น
กินได้ทั้งนั้น
ของกระตู่อะไร น่ากินไหม เป็นน้ำไอติม
ถ่ายก็ถ่ายซะเดี๋ยวกินแล้วจะไม่ได้ถ่าย
ทับทิมกรอบของแม่ แล้วของลุงกู้สั่ง
ไม่รู้มันสั่งให้กินทั้งนั้น
สั่งไอติม
ไอติม
อร่อย
อร่อย แต่ของลุงอุ้ยไม่มาเลย
แต่ที่นี่มันไม่มี
จริงๆสั่งไปพร้อมกันเขาน่าจะเอามาให้พร้อมกันเนาะ
มันไปมีอีกร้านหนึ่งไปสั่งร้านหนึ่ง
แต่ละอย่างง่ายยากไม่เหมือนกันเขาทำให้อันนี้มันทำง่ายไง ต้องไปตกง่ายยากไม่เหมือนกัน
มาแล้วมาลุงปูมาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะกินกันต่อนะคะ
เอ๊ะ มันหวานเย็นหรือมันไอติมมันหนูมองเห็นมันเป็นก้อน
อะไรมาลุงตู้ก็กินได้ทั้งนั้นน่ะ
ไม่ได้บอก